ก็กราบสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาปล่อยนะครับผม อ่า อ่ามาปล่อยนะครับ อ่า สุดคุ้ม ชุดสุดคุ้มนะครับผม ก็เจ้าตัวนี้จะได้อะไรบ้างนะครับผม ก็จะเป็น อ่า ทรงบูพับนะครับ ทรงบูพับ จะมีสโคป แล้วก็ลูก แล้วก็แก๊ส อ่า แล้วพร้อมไซเรนนะครับผม อืม อ่า พร้อมไซเรนนะครับผม เจ้าบูพับตัวนี้นะครับ อ่า รังเพลิงจะยาว สามสิบห้า เซนท่อ อ่า จะใช้นิ้วสอง สิบสามจุดห้า นะครับ เป็นท่อหนานะครับ แล้วก็ลำกล้อง ลำกล้องเป็นลูก สิบสอง มิลนะ ลูก สิบสอง มิลครอบอลูมิเนียมกลางนะครับผม สโคปตัวนี้ อ่า ก็สามารถปรับได้ เก้า เท่านะครับ ปรับได้ เก้า เท่า แล้วก็ หน้าเลนส์ สามจุดสอง ปรับสี อ่า สีเส้นเล็งนะครับ ได้สองสีนะครับ แล้วปรับความคมชัดได้ห้า ห้าระดับนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเล่นนะครับผม ก็เปิดวาล์วท้ายนะฮะ เปิดวาล์วท้าย ใส่ลูก ใส่ลูกไป โอ้ย <laughs> ใส่ลูกไปลำกล้องนะครับผม แล้วก็ชันปลายปืนลงนะครับ ฉีดแก๊ส ทีแรกก็ฉีดไป ทีที่สองก็คือ ก็คือฉีดสองทีนะครับ ทีแรกมันจะมีอ่าอากาศ มีความชื้นนะครับ แต่ทีที่สองนี่คือเป็นไอค่อนข้างเยอะก็คือ ต้องฉีดประมาณสองทีนะครับ สองทีก็ พอเล่นแล้วนะครับสำหรับเจ้ากระบอกนี้ ก็เนี่ยครับ เปิดวาล์ว ใส่ลูกปลาย ลำตัวนี้จะคัดลูกเล็กที่อ่า ที่เล็กเกินนะครับ มันจะคัดออก ก็คือมันจะวิ่งมานี่ แล้วเราก็ชันปลายปืนลงมันก็จะวิ่งออกนะครับ เพราะว่า มัน เล็กเกินก็ไม่ดีนะครับ ทำให้กลุ่มกระสุนอ่า เพี้ยนได้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กลุ่มกระสุนสำหรับเจ้าตัวนี้ ฉีดสองทีนะครับ ประหยัดแก๊สดี ปิดวาล์ว ก็ใครที่สนใจนะครับผมก็มาก่อนได้ก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าพร้อมกล้องเลยนะครับ ตัวนี้พร้อมเล่นเลย <coughs> ประหยัดแก๊สดีครับกระบอกนี้ นี่นะครับผมเดี๋ยวจะยิงให้ดูอีกสักนัดหนึ่งนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบใส่ไซเรนนะเพราะว่ามันจะทำให้ อ่ากลุ่มกระสุนอาจจะเพี้ยนนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าแรงมันจะตกนะ แต่ถามว่าช่วยให้เงียบไหมก็ช่วยได้เยอะเลยครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นบูพับ นะครับ นะพร้อมสโคป ก็ชุดนี้เลยนะครับผมมาก่อนได้ก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมา test เจ้าตัวนี้ต่อนะครับ test เจ้าตัวนี้ต่อเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับผมก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึง ใครที่มีคำถามสอบถามนะครับเช่นเคยเลยนะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ใครที่สนใจนะครับก็ อ่า add นะครับ add เฟซ add ไลน์หรือเบอร์โทรติดต่อผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับผมหรือเป็นเพจอะไรเงี้ยก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับ รายละเอียดยังไงก็ คุยกันอีกทีนึงนะครับถ้าสนใจ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้า See you again next time ครับ Bye.